คู่นี้ คือรองเท้าคู่นี้ พื้นหมดสภาพ ใช่ไหมทีนี้ เราต้องหาพื้นที่ใกล้เคียง เนี่ยพื้นหมดสภาพแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย เราต้องรื้อพื้นใหม่ เห็นไหม ทีนี้เราจะหาพื้น สำคัญที่สุดที่หาพื้นที่ใกล้เคียงที่สุด นะเราต้องดูว่าพื้นเก่ามันอยู่ประมาณไหนแล้ว เราหาพื้นที่เทียบตัวนี้มันเป็น red wing ตัวนี้มันเป็นรองเท้า red wing ซึ่งพื้น ตัวสปองตัวยางนิ่มตัวเนี้ย หาเทียบยากเราก็ต้องหาพื้นที่เป็น ในไทยเราอะ แต่เราจะสั่งพื้นนอกไม่ต้องพูดถึงราคามันสูงพอราคาสูงบางที ไหนจะนำเข้าอะไรเลยนู่นนี่นั่นอีกมันก็จะลำบากทีนี้เราใช้พื้นเทียบเอาเมืองไทยเราก็ได้ แต่เราต้องเคลียร์ตัวนี้ออกก่อน พอเราเคลียร์ตัวนี้ออก เราไปเข้าเครื่องเจียร์ไหมแล้วเราก็หาพื้นที่ใกล้เคียงที่สุดพื้นที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือพื้นเมืองไทยก็คือพื้นตัวนี้ พื้นตัวนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้ว เห็นไหมพอเรามาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะ ใกล้ของเดิมมากที่สุด นะเราต้องหาพื้นที่ใกล้เคียงและใกล้ของเดิม ถ้าเราหาพื้นที่ใกล้เคียงและใกล้ของเดิมได้อะอย่างเนี้ยรองเท้าก็โอเคใช่ป่ะเนี่ยรองเท้าก็จะกลับไปโอเคที่สุด เห็นไหมนี่การทำการเปลี่ยนพื้นเนี่ยคือ ความรู้หลักสำคัญที่สุด นะปะ เราต้องหาพื้นที่ใกล้เคียงที่สุด ที่สามารถที่จะ ให้รองเท้ากลับไปใช้ได้อีก โอเคนะนี่คือความรู้อีกประมาณหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะวัดพื้นทำทำบอกที่สุดเลยทุกครั้งเลยต้องเคลียร์พวกนี้ออกให้หมด ต้องเคลียร์พวกนี้ออกให้หมดแล้วค่อยวัด ค่อยวัดพื้น แล้วก็ดูพื้นในเมืองไทยว่า พื้นในเมืองไทยร้านในเมืองไทยตาม โซเชียลเมืองไทยเราที่ขายอ่ะมีตัวไหนมั่งพื้นมันก็มีทั้งยางและมีทั้ง สปองอย่างเงี้ย เป็นสปองนิ่มๆใส่สบาย นะปะเราต้องเคลียร์พวกนี้ออกให้หมดก่อน แล้วก็ไปเข้าเครื่อง ไปเข้าเครื่องในการ การเจียพวกนี้เก็บรายละเอียด เก็บแล้วต้องออกมาแบบประมาณนี้เรียบร้อยหมด โอเคนะนี่คือให้ความรู้เกี่ยวกับ การวางพื้น ให้มันเหมาะสมที่เราสามารถหาได้แต่ถ้าบางคนเขา ต้องการแบบ ต้องเป็นพื้นนอกพื้นนู่นพื้นเนี่ยก็ต้องไปหาพื้นนอกมาใส่ซึ่งมันก็ ราคาสูงไปอีก red wing แต่ละตัวก็มีทั้งพื้นครอบนี่เขาเรียกพื้นครอบ เห็นไหม อ่ะนี่สำหรับในเมืองไทยเราก็ได้ประมาณนี้โอเคนะแล้วก็ไปทากาวเย็บปกติซีลกาวนู่นนี่นั่นรู้เรื่องนะวัยรุ่น